สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่ผมในช่อง Beble Channel นะครับ และวันนี้อยู่ในเกมเจ็ดบาท และวันนี้เราจะมาสุ่มกาชา นี่เลยทุกคนสุ่มเผ่าพันธุ์หนึ่ง และสุ่มเผ่าพันธุ์ที่สองนะครับ โดยตัวทั้งหมดของเรานะครับจะมี หนึ่งร้อยสองใบนะทุกคน ไหนดูอัตราการ drop ซิ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอส เอส อาร์ ซึ่ง หนึ่งร้อย ใบเราต้องได้หกใบนะทุกคนหกตัว เอส เอส อาร์ ถ้าได้เกินหกตัวถือว่าคุ้มถ้าได้ต่ำกว่าหกถือว่าเจ๊ง ไปกันเลยครับ เกลือ นี่ไงผมเปิดบ่อยเกินจนรู้หมดแล้วเนี่ย ไป เกลือ โอ้โห แม่นกับจับวาง
กูน่ะอาจจะมีเคราะห์
หมาเปล่า หมาหรือเปล่า เออ เจ็บแค้นเคืองโกรธ เจ็บนี้ มาครับทุกคน ขอแค่ได้เกิน หก เอส เอส อาร์ ผมก็ถือว่าไม่เกลือแล้วครับหนึ่งร้อยใบ แต่จริงๆไม่ควรได้มากกว่านั้นนะคุณ ควรได้มากกว่าหกด้วยซ้ำ ไป ดูซิว่ามากี่ตัวครับ สองตัวทุกคน ฮอกจัง โอเค
シャンパンが待ってるから
ถือว่าไม่แย่
さっさと終わらせ。
ไม่ใช่ตัวเก่ามาก ไปไปไป บัน บันแรกนะแล้วก็ ไม่เกลือเท่าไหร่นะ ไม่น่าเชื่อนะทุกคน และสองตัวในโลหนึ่ง ไป มาเปล่ามาอีกเปล่า มาเปล่ารอบนี้ โอเคแตก แล้วคุณแตก มาเปล่า ต้องมาจังหวะนี้ โอเค วันนี้ได้มาสองตัวนะครับทุกคน สอง เอส เอส อาร์ แตก โอ้ยขาดอีกหนึ่งเอง ไปช่างมันสุ่มพยาบาลก็ได้เลยแล้วกันนะทุกคน เฮ้ยเกลือไปไหมเนี่ยเฮ้ย โอ้ย สุ่มเผ่าพันธุ์ที่สองนะทุกคนซึ่งตอนนี้เราได้มาแล้วสอง เอส เอส อาร์ นะครับ หัวที่สองนี้อืมผมขอ นี่เลย จันโดล่าหนึ่ง ลูเชล แห่งประกายแสงสอง โอ้ไม่หวังนะทุกคนขอให้มันออกก็พอแล้วไปเปิดที่เผลอ โอ้โห เกลือ โอ้โหอลิซาเบธห้าตัว เหลือจะเชื่อครับทุกคน เฮ้ยดาบลอดเวน มาละ มาแน่นอนทุกคน สวนไปที ขอสองได้ไหม ขอห้าได้ไหม มีใครเคยเปิดได้ห้าตัวไหมครับทุกคน คอมเมนต์ได้เลยนะครับถ้าใครเคยเปิดห้าตัว คือดวงดวงคุณจะเกิด ตุ้ย ดวงคุณจะดีเกินไปหรือเปล่า เขาแต่ โอ้โหโคตรเฟี้ยวอ่ะ โอเคตัวเดียวข้ามเลย เฮ้ย ไม่มีก็ถือว่าดีแล้วคุณ เบลเลียน จัดไป สาม เอส เอส อาร์ แล้วครับ เอา กิ่งไม้ไปเลย แตก รอบนี้จะแตกไหม แตก โอ้โหอลิซาเบธอลิซาเบธมาบ่อยอย่างครับพี่ เฮ้ยผลดาวตกมาละ หนึ่งตัว สวน อืม เอาเสมอด้วย ตัวเดียวแน่นอน เฮ้ย ได้ลูเชลตัวนี้ ถือว่า ผมไม่รู้ว่าเก่งเปล่านะคนผมเพิ่งกลับมาเล่นเหมือนกัน ไม่รู้แหละตอนนี้ได้สี่ เอส เอส อาร์ แล้วครับแตก แตก เออ อันนี้สเปดจัง แตก เฮ้ยทุกคน มันจะไม่ถึงหกตัวจริงๆเหรอ เออ มา สวน นี่เป็นไงล่ะ ขอสอง ขอเกินหกได้ไหม คือเกินหกก็คือ ก็โอเคแล้วครับ โอ้โห สีทองด้วย เสมอ
みんなありがとう。
อาริกาโต เอลอนเต้ ผมไม่รู้ว่าโหดหรือเปล่า skip เลยแล้วกัน ถือว่าตัวใหม่ก็ไม่แย่นะทุกคน เอ้ยทุกคนตอนนี้ได้กี่ตัวเนี่ยผมลืมไปแล้ว ห้าเปล่า น่าจะห้านะ ขออีกตัวหนึ่งสองตัวก็ได้ คือผมไม่เกลือแน่นอน ถ้าตัวหนึ่งสองตัวเนี่ยอือเกลืออันเนี้ย ชิบหายแล้วครับทุกคน เราได้แค่ห้าตัวเหรอเนี่ย เกลือ เกลือ เอือแตก
โอ้ยขอหน่อยเถอะ
สรุปนะครับทุกคน หนึ่งร้อยสองใบ ได้มาห้าตัว หกเปอร์เซ็นต์ ไม่มีอยู่จริงครับ ถ้าคุณคนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่อง Beble ด้วยนะครับ แล้วเจอกัน อี พี หน้าครับผม